และตอนนี้เราก็อยู่ในบูธ Honda นะครับ Honda ตอนนี้ออกมาเนี่ยเป็น HRV eHEV นะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่ปี 2024 เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดๆ ชุดแต่ง Modulo นะครับ คันนี้มีชุดแต่งด้วย เป็นสีใหม่ ชุดแต่ง Modulo กันจังหน้านะครับ ลิ้นหน้า มีกรอบป้ายทะเบียนนะครับ นี่เราดูรอบๆกันได้เลยนะครับ มีสติกเกอร์ด้านหลังตรงเสา C นะครับ ความสวยงาม ของสีใหม่ ใครอยากเห็นสีใหม่ต้องมาดูนะครับที่บูธ Honda นี่สติกเกอร์ที่ผมบอก ตัวนี้ก็เป็นเสาที่ทำให้มีความโดดเด่นขึ้นมา มีความสวยงามขึ้นมานะครับนี่สเกิร์ตหลัง นะครับปลายท่อ Modulo โลโก้ก็รู้สึกจะเป็นโลโก้สีชาเนาะ แล้วก็โลโก้หลังเป็นสีดำนะครับ เป็นชุดแต่งที่ ทำให้ HRV eHEV เนี่ยไม่เหมือนใคร นะครับนี่ ในราคา 1,79,000 บาท นะครับ ลองมาดูกันได้ในงานนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนถูกใจแค่ไหน Honda HRV
สำหรับ Honda HRV eHEV ใหม่มาพร้อมกับข้อเสนอพิเศษในแต่ละรุ่นย่อยสำหรับงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ ในรุ่น eHEV E เมื่อจองตั้งแต่ 8 พฤศจิกายน 2567 จนถึง 31 ธันวาคม 2567 แต่สามารถรับรถได้ตั้งแต่ 28 พฤศจิกายน 2567 จนถึง 31 มกราคม ปี 2568 ปีหน้าเลยทีเดียว ด้วยเงื่อนไขนี้จะได้รับข้อเสนอสุดพิเศษ 2 อย่าง 1. ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 1.69% สำหรับเจ้าของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ Honda และครอบครัว และดอกเบี้ย 1.99% สำหรับลูกค้าทั่วไปพร้อมฟรีประกันภัย 1 ปี และฟรี Honda Ultimate Care ขยายเวลารับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ 24 ชั่วโมงเป็นเวลา 5 ปีหรือ 140,000 กิโลเมตร อีกทั้งรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี และรับประกันระบบไฮบริดทั้งระบบ 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง 2. Double Smile Plus ผ่อนเบาดาวสบาย เลือกผ่อนได้ตามสไตล์ที่คุณชอบ ค่างวดเริ่มต้น 8,611 บาท เงื่อนไขดาว 25% ผ่อน 7 ปี เงินก้อนสุดท้ายเป็นไปตามที่ระบุในสัญญาเช่าซื้อหรือเลือกดาวต่ำเพียง 10% พร้อมฟรีประกันภัย 1 ปี และฟรี Honda Ultimate Care อีกทั้งรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง ส่วนในรุ่น eHEV RS และ eHEV EL เมื่อจองตั้งแต่ 8 พฤศจิกายน 2567 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 และรับรถตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 1.69% สำหรับเจ้าของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ Honda และครอบครัว และดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% สำหรับลูกค้าทั่วไป พร้อมรับ Honda Exclusive Care โดย Honda Exclusive Care ประกอบไปด้วย ฟรีประกันภัย 1 ปี ฟรีรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง ฟรีแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงและค่าอะไหล่ตามตารางการบำรุงรักษา 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร ฟรี Honda Ultimate Care ขยายเวลารับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ 24 ชั่วโมงอีก 2 ปีหรือ 40,000 กิโลเมตร รวมเป็น 5 ปีหรือ 140,000 กิโลเมตร 2. Double Smile Plus ผ่อนเบาดาวสบายเลือกผ่อนได้ตามสไตล์ที่คุณชอบ รับสิทธิพิเศษ Honda ช่วยผ่อนเดือนละ 2,700 บาท เป็นเวลา 12 เดือน รวมมูลค่า 32,400 บาท ค่างวดเริ่มต้น 8,495 บาท เงื่อนไขดาว 20% ผ่อน 7 ปี ซึ่งเป็นค่างวดที่หักจากสิทธิพิเศษ Honda ช่วยผ่อนแล้ว เงินก้อนสุดท้ายเป็นไปตามที่ได้ระบุในสัญญาเช่าซื้อหรือเลือกดาวต่ำเพียง 10% พร้อมฟรีประกันภัย 1 ปี และรับประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดถึง 10 ปี และรับประกันระบบไฮบริดทั้งระบบ 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอพิเศษรถเก่าแลกซื้อรถใหม่ Honda Happy Trade In เมื่อนำรถยนต์ Honda มาขายและออกรถ รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 30,000 บาท หรือเมื่อนำรถยนต์คันเดิมยี่ห้อใดก็ได้มาขายและออกรถ รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 15,000 บาท